ก็อยู่กับพวกพี่ก็ตลก
เฮ้ย นี่มันลูกไอ้ขี้ขโมยนี่หว่า อยากเก็บขยะนะใช่ไหม
เฮ้ย มาแล้วเหรอไอ้ลูกขี้ขโมย
นักเรียนหยุดค่ะอย่าว่าเพื่อน นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ วัสดุที่มีความยืดหยุ่น ยกตัวอย่างมา3อย่าง ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ
ยางลูกโป่งยางลบ
เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อย
ก็ไม่ได้เก่งมากหรอก ทำไมตรงนี้ใบไม้เยอะจังไปหาไม้กวาดมากวาดดีกว่า
เฮ้ย ไอเด็กขี้ขโมยนี่หว่า เหมือนพ่อนั่นแหละ เออทำไปทำไมวะ
เฮ้ยทำไมลูกขี้ขโมยดิ ดูดิ พ่อขี้ขโมย นี่โอ้
ไปกลับบ้านแล้วลูก วันนี้ข้าวอร่อยไหม เอา ของใครร่วงไอ้ลูก เดี๋ยวพ่อเก็บก่อนนะ
พ่อเลิกขโมยได้ไหม เอากระเป๋าเขาไปคืนเจ้าของนี้ไหมครับพ่อ
ทำไมลูกเผื่อมีเงินอะไรเราจะได้มีเงินไปใช้วันต่อไปไง
เอาไปคืนหนูพ่อ เพราะมันไม่ดีมันไม่ใช่ของเรา
ไม่ได้ลูกแต่เนี้ยเผื่อมีเงินสมบัติเยอะๆแยะๆพ่อจะได้เอาไปเป็นเงินเป็นทุนในการซื้ออาหารในวันต่อไปไง
งั้นหนูไม่สนใจพ่อแล้ว พ่อ พ่อคิดได้ยังอ่ะ
พ่อคิดได้แล้วลูก เดี๋ยวพ่อจะเอาของไปคืนเขา
หนูรักพ่อนะ
ครับพ่อก็รักหนูแล้วต่อไปเราจะเป็นคนดีลูกพ่อจะเป็นคนดีแล้ว นะไป